ต้องมาโฟกัสมากเล่นถูกตด
นี่นะแค่ว่ามัน
ตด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 เออ
โอเค มา
มาเราขอบีบ
เอาเลย เอาเลยเอาเลยบีบบีบเลยบีบเลย
เออบีบมาเขาไม่เคยบีบเลย
โอ้ย
มาเราขอบีบ
ไม่สงสัยอย่า
มันมานานแล้วแก้วมันก็เลยบีบไม่ค่อยได้
เออ ให้ใครบีบ เราเหรอ
เธอ
บีบดิฉันบีบไม่ได้
ไม่มันบีบได้แต่มันไม่มีแรงเฉย พลอยถือกล้องให้หน่อย เหยียบเลยไปเฟีย
เพราะมีกลัวครูถึงมาเลยเหรอ
เหยียบเลยไป
เหยียบเลยเหยียบเลย
เฮ้ยมันไม่แตกว่ะ
สัตว์
กินไปไหน โอ้โหเหม็น ไม่เหม็นเลยไม่เหม็นเลย
ไม่เหม็นเลยคราวนี้ไม่เหม็นไม่ได้กลิ่นเลย
เหม็นนะไม่เหม็นอ่ะ ไม่ได้กินอะไรเลย
โอ้โห
เหม็นเหม็นเลย
เจ้าเหม็นน้ำเกลือเจ้าเหรอ
น้ำแตกออกมา
เอออันนี้นะ
ยัง น้ำอะไรวะเนี่ย เอ๊ะ
อุ้ยข้างในมันเป็นอย่างเงี้ยเคยเห็นครั้งแรก
อุ้ยไหน ไหนอ่ะอืมเหม็นอ่ะ
เออข้างในก็เคยเห็น
ข้างใน
เหม็นนะเหม็นเหม็น เกียวไปทิ้ง ใช้เกียวประจำ
อีกแล้วกูอีกแล้วอีกแล้ว
เกี่ยวอีกแล้ว
เป็นตู้ตลอดฮะ
เย่ โอ้ my god
เสียใจด้วยนะคะคุณเต้
วันเดินเต็มเลย
อุ้ย
ไม่ได้
เหม็นแล้วอ่ะ
หน้ามึง
เหม็นมากเลยอ่ะ
เหม็น อะไรวะ เหม็นว่ะ
โอ้โห เหม็น
เหม็น
ซุปเปอร์เหม็นเลยอ่ะ
ถ่ายคนนี้
ในกล้องได้กลิ่นไหมเนี่ย
คนนี้ก็ถ่าย อีนี่ไม่ถ่ายไอเกียวถ่าย โอ๊ยมึงอย่าดึงผมกู
วิสวยอ่ะ
มึงใกล้เกินไปละ
มาได้แล้ว มาได้แล้ว โอ้โห โฟกัสหน่อยโฟกัส เออ
หนีไม่ใกล้อยู่ใกล้อีกเกียวเลยอ่ะ
เอ้ยเกียว
โอ้ย
ไปไกลๆไปไกลๆ ไปไกลๆไปไกลๆยี่
อย่า
บังเอาไว้เกียวเหม็น
นู่นนู่นนู่น
เกียวเหม็นไปไกลๆ
เมตอดเกียว
เกียวตด
เกียวนี่ตดเหม็นมากอ่ะ
ใช่เกียวตดเหม็น
โอ้ยเกียว
มันกระโดดเชือกอยู่
ดูดู อันนี้คือ
โอ้ย
อย่าปิด เฉลว หน้าเราต้องปิดหน้า อันนี้คืออ้าวไปได้เป้
ปิดหน้า ปิดหน้ากระโดดเชือกอยู่
อ้าวทำเป็นปี ไว้เป็นความทรงจำระหว่าง
มากระโดดเชือกอยู่เกียว
โป้งเหน่ง ดูฟูมดูฟูม เฮ้ยกำลังทำอะไรไม่รู้เป็นโตมาก
แอบ
เสือก
ไม่เสียกำลังถ่ายถ่ายดู
อู้
ทำเป็นแอบ
เฮ้ยค่ะนี่
ทำเป็นแอบ
กระโดดเชือกแป๊บ เอ้ยนู่น เอ้ยนู่น
<laughs>
วิธีหนึ่งนุ่น นุ่น แหมนู่น นุ่น
ยิ้ม ด้วย
ทุกคนบอกลากล้องมาหน่อย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
อ่ะ งั้นเราก็ไป
ไอ้นุ่นมันก็ยังไม่จบ
ไม่
เอา มีคนโทรมา ไอ้นุ่นทุเรศอ่ะ
แค่สอนเรานุ่นดู
ไปแล้ว